พี่มันเป็นคนจน รถยนต์ก็ไม่มีจะขี่ มีแต่เกวียนเทียมควายชั้นดีอยากเอาไปให้ขี่ก็อายเหลือทน
สภาเกษตรกรจังหวัดนนทบุรี ได้ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดนนทบุรี รับปัญหาของเกษตรกรชาวนาในพื้นที่อำเภอไทรน้อย อำเภอบางกรวย ซึ่งมีความต้องการรวมกลุ่มขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร กับสภาเกษตรกรแห่งชาติ และขึ้นทะเบียนเป็นศูนย์ข้าวชุมชนของตำบล รวมถึงมีความต้องการรับองค์ความรู้ นวัตกรรมเทคโนโลยีด้านการปลูกข้าว และการสนับสนุนช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกร จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนนทบุรี ได้รับมอบหมายให้รับเรื่องปัญหาและความต้องการของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดนนทบุรี จึงได้รับปัญหาของกลุ่มเกษตรกรอำเภอไทรน้อย และอำเภอบางกรวย ถึงประเด็นปัญหาเกษตรกรขาดการรวมกลุ่ม ขาดการบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าว และขาดเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี รวมถึงขาดองค์ความรู้ต่างๆ นวัตกรรมที่นำมาใช้ในการปลูกข้าว สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนนทบุรี จึงได้ร่วมบูรณาการกับศูนย์วิจัยข้าวคลองหลวง ขับเคลื่อนการขึ้นทะเบียนเป็นศูนย์ข้าวชุมชน และขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรกับสภาเกษตรกรแห่งชาติ และดำเนินการในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ เก้า ตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี สภาเกษตรกรจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับศูนย์วิจัยข้าวคลองหลวง ส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวบ้านคลองหม่อมแช่ม จัดตั้งขึ้นทะเบียนเป็นศูนย์ข้าวชุมชน ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เทศบาลตำบลศาลากลาง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี สภาเกษตรกรจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับศูนย์วิจัยข้าวคลองหลวง และสำนักงานเกษตรอำเภอบางกรวย ส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตำบลศาลากลาง จัดตั้งขึ้นทะเบียนเป็นศูนย์ข้าวชุมชน สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนนทบุรี จะดำเนินการผลักดันให้เกษตรกรได้รับการแก้ไขปัญหาตามความต้องการของเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง โดยสภาเกษตรกรคือองค์กรของเกษตรกร โดยเกษตรกรเพื่อเกษตรกร
ถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเขียวเกี่ยวแทนน้องเอง รักพี่ไม่มีเสื่อมคลายขอน้อง